สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Time Goes by tatee เราจะมาเดินซื้อของกันที่พาหุรัดนะครับ แล้วก็อาจจะเลยไปที่สำเพ็งนะครับ ตอนนี้เราลงสถารถไฟฟ้าใต้ดินที่ สถานีสนามชัยแล้ว เราก็เดินข้ามมาที่ดีโอสยาม สังเกตว่าวันนี้ ร้านปืนจะปิดหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องคดีที่เกิดขึ้นหรือเปล่า ก็ หรือว่าเป็นเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้ร้านปืนปิดกันหมดเลยนะครับ
ปิดกันหมดเลย
ตรงนี้เป็นแต่เดิมเป็นเหมือนฟู้ดคอร์ทนะครับ หรือว่าศูนย์อาหารของดีโอสยามข้างที่เขามาเปิดขายอยู่ข้างล่าง แต่ว่าตอนนี้
ราคาไม่แพง
เขา ใช่ราคาไม่แพงแล้วก็เป็นอาหารที่รสชาติดีเลยนะครับจะเป็นพวกข้าวหน้าไก่ผัดไทยสามยอดต้มแซ่บต้มเล้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นร้านข้าวแกง ราคาชาวบ้าน มีข้าวขาหมู
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ขนมไข่ ร้านกาแฟแม่อูคอ
โอ้ ข้างๆก็จะเป็นเอ่อ
ศาลาเฉลิมกรุง
อ่า อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูตรงร้านอาหารแถวๆนี้ว่าเวลาแบบพนักงานแถวนี้เข้ามาเขาก็จะมาหากินกันแถวนี้ ก็จะราคาถูกกว่าข้างใน อันนี้ เรา จะเดินออกจาก
ดีโอสยาม
ดีโอสยามตรงด้านไนติงเกลนะฮะตรงข้ามประตูตรงข้าม ไนติงเกล แล้วก็เลี้ยวซ้ายพอดีตอนนี้เขากำลังซ่อมแซม
ปรับปรุงใหม่
ปรับปรุงใหม่ ที่ดีโอสยาม แล้วเราก็
ก็เลยจะมีบางส่วนที่เขาปิดอยู่นะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะไป
เราจะ
ไปกินโรตี มัตตบะที่ร้าน หนึ่งที่อยู่ข้างๆ ตลาด
ในซอยอินเดีย
ในซอยอินเดียนะครับ
ซอยอยู่ตรงเยื้องๆเพาะช่าง ข้ามทันไหม
ตีเร็ว จริงร้านโรตีที่เราจะพาไปเนี่ยมันเป็นร้านเล็กๆเองนะครับ แต่ว่าเราไปลองกินแล้วเราว่ารสชาติมันอร่อย ทีเดียวนะฮะแล้วก็ราคาก็ไม่สูงมาก
อืมไม่ได้ แปดพอพอ จะซื้อไปเลยไหม
เดี๋ยวดูก่อน
นะ
มันมีเยอะแยะ ก็อยากให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เผื่อมีใคร สนใจอยากจะลองเข้าไปชิมนะครับ
ในซอยนี้ก็จะมีร้านเสื้อผ้าเยอะมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนเพาะช่างนะครับ เลี้ยวซ้ายซอยนี้เนาะ
ใช่ครับ ติดกับเพาะช่างก็จะเป็นสวนกุหลาบใช่ไหมฮะ
โรงเรียนสวนกุหลาบใช่ที่เราเข้าเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้
อ่าครับตอนนี้คือตลาดพาหุรัด
เป็นตลาดพาหุรัด แล้วเราก็เลี้ยวขวา
อืม
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ตรงนี้ถ้าเราเดินตรงออกไปมันก็จะเป็นย่านที่เรียกว่า Little In- Little India นะครับ
อ้าว วันนี้เขาไม่ขายหรือเปล่า
อ้าววันนี้ร้านโรตีหยุด
อ้าว
เอออดกินเลย
ดูสิ นี่คือร้าน ร้านนี้ครับ
เนี่ยครับ ร้านโรตีมัตตบะ เออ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 
เนี่ยคือร้านนี้นะฮะถ้าเกิดวันหลังอะไรก็ร้านชื่นอารมณ์ โรตีมัตตบะ
อด ครับเลยออกไปนี่ก็คือจะเป็นย่านที่เรียกว่า Little India นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าของ
ร้านขนม
ของร้านขนมอินเดีย นะฮะซึ่ง บางบางชนิดก็อร่อยบางชนิดแต่ว่ารสชาติจะหนักไปทางหวานจัด
เธอเธอ
อืม
ร้านนี้เป็นร้านผ้านุ่งซึ่งราคาไม่แพงแล้วก็มีหลากหลายมากนะครับร้านนี้ชื่อร้านป้าสังวานเนี่ยครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ของพวก พวก
ที่จะบูชา
อินเดียเอ่อเครื่องเครื่องเครื่องบูชา ทั้งหลายนะครับ เครื่องประดับ
เธอ เดินไปทางซอยตรงท่านี้ไหม เลี้ยวขวา วันนี้เราพามาตะลุยตรงตลาด
พาหุรัด
ตรงที่เป็นส่วนของย่านอินเดียนะครับ ร้านนี้ก็ร้านขนม
คะดูก่อนจ้ะ สอบถามได้นะจ๊ะไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ขิงครึ่งเทียมครึ่ง
เอาไหนล่ะ ตรงนี้เป็นวัดซิกนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวพม่า เมื่อก่อนเธอ เมื่อก่อนเรามาตรงนี้บ่อย เมื่อก่อนเวลาทำงาน
เสื้อผ้า
ทำเสื้อผ้าต้อง
โอ้โหกว่าจะยิงทีเสมอได้ แล้วไปยิง
มาหา มาหาผ้า
เราก็จะมาเลือกซื้อผ้ากันแถวเนี้ยนะครับ
อันนี้
ซึ่งเมื่อก่อนเราจะเดิน
เออ
เราจะมากันบ่อยมาก เกือบทุกวัน
ร้านเจ้าประจำ
ก่อนได้นะคะ
อายุประกันบอลไปฉายเลย อ๋อเขาทันดีกว่าหนูก็
ผ้าอะไรถามได้ค่ะ แบบไหนดีคะ
เลี้ยวขวาออกไปก็ได้นะเธอ
เพราะอะไรครับเรือนะครับ
ผ้าอะไรคะเข้ามาดูได้ค่ะ
มีชุดสวยๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้มีให้เลือกเยอะแยะเลย ส่วนใหญ่จะเป็นชุดทางสารีเป็นอินเดีย
มีมีมีลูกสาวโตสาว เอาสวัสดีครับ
ของตกแต่งชุด
แพรไหมจีน ดูก่อนได้นะข้าวต้น
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะเธอ
ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณข้างๆคลองโอ่งอ่างเพราะเราเดินออกมาจากพาหุรัดแล้วก็เดินตัดเข้ามาทางสะพานเหล็กนะครับ แล้วก็บริเวณเนี้ย เมื่อก่อนก็คือคลองโอ่งอ่าง ตอนช่วงที่ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นมีตลาด เป็นเหมือนถนนคนเดิน วันเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ว่าหลังตอนเนี้ยก็คือตลาดตรงเนี้ยมันไม่ได้เปิดเป็นถนนคนเดินแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีร้านอาหารแล้วก็ ของกินของใช้ขายอยู่ที่ชาวบ้านเขายังขายอยู่เขาก็ยังขายอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีกิจกรรมถนนคนเดินเหมือนเมื่อก่อน นะฮะ ก็ก็มาดูบรรยากาศ รอบๆนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นคลอง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นคลองที่น้ำเสีย แล้วก็ ตอนหลังเนี่ยเขาก็ปรับปรุงให้มันมีสภาพที่ดีขึ้น นะฮะก็เนี่ยสังเกตได้ว่าในนี้ก็ยังมีปลา ว่ายอยู่
มีคนมาให้อาหารปลาด้วย
มีคนให้อาหารปลา
อืม
อีกฝั่งด้านข้างๆก็จะมีร้านอาหารร้านของหวานร้านขนมร้านเครื่องดื่มขายนะครับ ก็ลองมาเดินเล่นกันดู ช่วงเย็นๆอ่าร้านผลไม้ราคาไม่แพง
น้ำผลไม้ร้านนี้ก็อร่อยนะ อืม เนี่ยฮะ มากินไหมครับ
แม่ค้าน่ารักมากนะครับ
อ่า
น้ำผลไม้แก้วใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้คือ สี่สิบ บาท เป็นสตรอเบอรี่ปั่น ตอนแรกกะว่าจะนั่งกินให้หมด แต่ว่าไม่ไหวจริงๆ ต้องต้องถือเดินไปด้วยนะครับ ก็ลองดูบรรยากาศ อันนี้เป็นช่วงบ่ายๆนะครับ เย็นๆอาจจะร่มกว่านี้ วันนี้ดีที่อากาศมันไม่ร้อนมากนะฮะ ก็จะเดินเดินได้สบายๆ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็น street art ด้วยนะ
ตรงนี้ก็จะมีร้านข้าวแกงด้วยใช่ไหมเธอ
ใช่ครับ ร้านข้าวแกงแม่อ้อน
ออน
พี่ไปไม่ใช้ก็โยนมาให้ป้า พี่เป้าไม่ใช้ก็โยนมาให้ป้า
ตรงนี้ก็จะมี
รูป
ตอนนี้เราก็จะเริ่มเดินทางเข้าตลาดพาหุรัดแล้วนะครับ
ได้เฮียจัดให้แล้วนะเอาลากแขนเองระวัง
ตรงนี้เป็น แยกอะไรอะเธอ
อืมเดี๋ยวนะแป๊บนึงไม่แน่ใจ
ก็ ข้ามถนนกันตรงนี้ก็จะ ตรงนี้เรียกอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ ก็จะเป็นซอยที่ถนน
แยกวัดตึก
อ่าที่ ใช่แยกวัดตึก
อืม
ที่เป็นเป็นถนนสมุนไพร
คือถ้าเราตรงไปถ้าเรามาจากพาวถ้าเรามาจากเยาวราชนะครับ เลี้ยวซ้ายเนี่ยรู้สึกจะไปเป็นท่าน้ำ ท่าน้ำอะไรอะ ท่าน้ำศรีพระยาเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่ถ้าเลี้ยวขวาไปมันก็จะเป็น
คือถนนเส้นนี้จะจะขายพวกสมุนไพร
ใช่สมุนไพรแล้วก็
แล้วก็มี
พวกสารเคมีที่ใช้สำหรับทำ เครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายนะครับเช่นพวกทำสบู่ทำแชมพูทำน้ำยา
มีร้านน้ำหอมชื่ออะไรนะ
ซักผ้า ร้านน้ำหอมฮงฮวด
หงหวด เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะเธอ
ใช่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเขาเปิดป่ะ
เหมือน ไม่ใช่เลย
ใช่เขาปิดร้านนี้แหละ เขาปิด
อุปกรณ์นิ้วล็อก ไม่รู้นะครับ เราก็มาเดินมาถึงสำเพ็ง มีรองเท้าร้านรองเท้าอยู่ร้าน
ต้องไปอีกมั้ง
เอ๊ะ
เขา
รูดแล้วดีเธอเธอ อันนี้อะไรอ่ะ
ไหน ไม่รู้เก้าอี้เหรอ เก้าอี้มั้ง
เธอหลบหลบก็ ข้างในตลาดนี่ก็จะ คนแออัดนะครับ ทองแท่ง ขายบาทละสามหมื่นสอง มีหนึ่งสลึงด้วยนะ สองสลึง หนึ่งบาท มัน นี่ เราเดินทะลุมาถึง
เยาวราช
เยาวราช
เข้าซอยนี้ ซอยที่เราเลี้ยวไปเมื่อกี้เราเอารถไปจอด
ร้านทองนี่คือคนเอามาขายหรือยังไงอะ
ทั้งขายทั้งซื้อละมั้ง เพราะตอนนี้ราคาทองมันลงนี่คนก็จะมาซื้อมากกว่าถ้าว่าน่าจะซื้อมากกว่า เพราะราคาทองลง
นี่คือใกล้เทศกาลกินเจนะเขาก็ติดธงเหลืองกันเต็มเลย ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะลองเดินดูในนี้ว่ามีอะไรกินบ้าง นะ เชิดรถ
มีร้านข้าวหมูแดงที่ไข่ดำๆ
นี่ไง
แต่ไม่เอาไม่อยากกินข้าวหมูแดง เดี๋ยวลองไปดูที่ร้านที่ตีซื้อธูปก็ได้มั้งมันจะมีไหมแถวนั้นนะ
ไม่มี
หรอรู้ได้ไง
อืม ไปดูแล้ว
ตลาดใหม่ก็จะจะลือแล้ว สิ้นปีนี้จะลือแล้ว
ข้างในนี้เป็นร้าน
อ่าเนี่ยแบบเนี้ย
เจ๊หมวย
อ๋อเราเคยมากินร้านตามสั่ง
ว่างแล้วเราก็จะแย่
ร้านข้าวต้มคนเยอะมาก
เออ
เขามารอกินข้าวมันไก่กันเนาะ
เหรอ
ใช่ใช่
ที่นี่จะมีร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักเยอะเหมือนกันนะ
คาเฟ่โบราณเลยแบบจัดเป็นแบบโบราณ
เออ สูตรหูฉลามนะฮะเธอกระเพาะปลา ร้านขนมเปี๊ยะ ทำไม
ก็ร้าน
อ๋อ บะหมี่ร้าน ฝั่งซ้ายใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีร้านไอ้ข้าวหน้าไก่ไง
เออไปกินข้าวหน้าไก่ดีกว่าเธอ ข้ามไปฝั่งนู้น
ข้ามตรงนู้นเหรอตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ฮะ ตรงนี้ตรงนี้ อืม อืม ตอนนี้เรา ที่ไหน
ร้าน เหรียญทองครับ เป็นร้านขาย ข้าวหน้าไก่ ข้าวแกงกะหรี่ จะเป็นแกงกะหรี่แบบแกงกะหรี่แบบ จีนนะฮะไม่ใช่แกงกะหรี่แบบญี่ปุ่น
หน้าตาของอาหาร